สวัสดีชาว Z-Element Channel นะครับ วันนี้เรามาเกาะติดรถยนต์ Ford Ranger กันนะครับ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ทาง Ford โหมกระหน่ำหนักมากเลยนะครับสำหรับการตลาดในเมืองไทยของเรา โดยมีการซอยรุ่นย่อยในหลาย ๆ รุ่นนะครับ แล้วก็เพิ่มรุ่นพิเศษที่เป็นท็อปเหนือท็อปก็ว่าได้นะฮะ ใครที่เพิ่งออกไปก่อนหน้านี้สำหรับตัว Wildtrak คิดว่าเป็นท็อปแล้ว ก็อาจจะเหลียวหลังควับกลับมาได้นะฮะ เพราะว่าคิดว่าตัวเองออกตัวท็อปไปแล้ว แต่ดันมีท็อปเหนือท็อปออกมาอีก ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆ Ford เนี่ยรู้สึกว้าวไปตามๆกันนะครับ ไม่คิดว่าทาง Ford จะมี Stormtrak ออกมานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูความแตกต่างกันนะครับว่าทั้ง สอง รุ่นไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Wildtrak ตัวท็อปนะฮะเป็น โฟร์ ดับเบิลยู ดี หรือว่าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ และก็ Ford Ranger Stormtrak ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกัน ผู้ที่เลือกตัว Ranger Wildtrak ไปเมื่อไม่นานมานี้จะรู้สึกเสียดายมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการเปรียบเทียบรถยนต์ในรุ่นต่างๆ และคลิปใหม่ๆก่อนใคร อย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดติดตาม แล้วที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนในการลงคลิปใหม่ๆถัดๆไป
อย่างที่ทราบกันนะครับว่าปีนี้ทาง Ford เองก็รุกตลาดเมืองไทยหนักมากนะครับ มีการซอยรุ่นย่อยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเกรดของ Ranger หรือว่าในส่วนของ Everest ก็แล้วแต่นะครับ มีการซอยรุ่นย่อยถ้า Everest ก็จะมี Everest Wildtrak ขึ้นมานะครับ ในส่วนของ Ford Ranger ก็จะมีตัว Stormtrak ขึ้นมา ซอยรุ่นย่อยขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้ได้ชมกันนะครับว่าระหว่างตัว Wildtrak ตัวท็อปนะฮะกับตัว Ranger Stormtrak ตัวท็อปเช่นเดียวกันมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ ถ้าคุณเลือก Wildtrak ไปแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกเสียดายหรือไม่เสียดายนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Stormtrak วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบหรือว่ามาชี้ให้เห็นกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่แตกต่างกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็พูดถึงเรื่องราคาก่อนเลยนะครับ รอบนี้ราคานั้นแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะฮะ ตัว Ranger Wildtrak ตัวท็อป สี่คูณสี่ เนี่ย ราคาเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แต่ตัว Ranger Stormtrak เนี่ย ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทด้วยกันนะครับ บวกมาที่เท่าไหร่ บวกมาอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถามว่ามันเยอะไหม แปดหมื่นห้าพัน บาท เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เปลี่ยนแปลงกันนะครับ มาดูสิ่งที่คุณจะได้อะไรใน Ranger Stormtrak และก็ไม่มีใน Ranger Wildtrak นั่นเอง แน่นอนครับว่า Ranger Stormtrak มาเติมเต็มในส่วนที่ตัวท็อปอย่าง Wildtrak คิดว่าควรจะมีตั้งแต่แรกแต่ก็ไม่มีนะครับ รอบนี้ Ford เองเขาก็จัดเต็มให้แล้วนะครับในตัว Stormtrak จะว่าไปก็เหมือนการวาง position การตลาดของทาง Ford ไว้อยู่แล้วนะฮะ หรือจะเรียกว่าเป็นการวางเกมไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็ว่าได้นะฮะ เหมือนเขาอ่านเกมการตลาดมาแล้วตั้งแต่ต้นนะครับ โดยที่ไม่ยอมใส่ออปชันต่างๆ ที่ควรจะมีใน Wildtrak ตั้งแต่แรกนะครับ แต่มาเพิ่มในตัว Stormtrak แทน ซึ่งถ้าใส่มาตั้งแต่แรกราคามันอาจจะโดดขึ้นไปเยอะมากพอสมควรอาจจะทำให้ความโดดเด่นของ Ranger Wildtrak นั้นลดน้อยลง ตอนนี้ก็มีกระแสที่คนชื่นชอบตัว Ranger Wildtrak เยอะแยะนะครับ แล้วก็อยากให้มีออปชันที่ควรจะมีอย่างเช่นเกียร์ Electric Shifter นะฮะ ก็ควรจะมีมาแล้ว แต่ไม่มีใน Wildtrak รอบนี้ Ranger Stormtrak ใส่มาแล้วนั่นเองนะครับ เพื่อเติมเต็มสิ่งที่ลูกค้าอยากได้ เติมเต็มในสิ่งที่ Wildtrak ไม่มี เติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไป แต่ถ้าจะไปโดดเอา Ranger Raptor ก็อาจจะดูราคาค่อนข้างสูงเกินไป แล้วก็เป็นรุ่นที่เน้นสมรรถนะทางด้านเครื่องยนต์เป็นพิเศษ ซึ่งอาจจะเกินความจำเป็นสำหรับบางคนไป งั้นเรามาดูข้อแรกกันเลยนะครับ ว่าทาง Ranger Stormtrak เนี่ยมีอะไรที่มากกว่าหรือว่าแตกต่างจาก Ranger Wildtrak นั่นเองนะครับ เริ่มแรกเรามาดูภายนอกกันก่อนเลยนะฮะ ชุดกระจังหน้ากันชนด้านหน้านะครับของ Ranger Stormtrak เนี่ยจะถูกดีไซน์ที่เหมือนกันนะครับ แต่แตกต่างกันในส่วนของการลง detailing ของสีนะฮะ ซึ่งทาง Ranger Wildtrak เนี่ยจะลง detail ของสีที่เป็นโทนสีเทานะฮะ สีเทามืดๆหน่อย แต่ว่าทาง Ranger Stormtrak เนี่ยจะเป็นการตกแต่งด้วยสีดำเงานะครับ แถมช่องดักลมด้านล่างนะครับ ก็ยังแซมด้วยการตกแต่งสีแดงนะครับ เป็นแถบสีแดงลากยาวไปนะฮะ ซึ่งก็จะทำให้ดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนั่นเอง และในส่วนที่สองนะครับ มาดูที่ในส่วนของไฟหน้ากันเลยนะฮะ ในด้านของไฟหน้านะครับ ทาง Ranger Wildtrak และ Stormtrak เนี่ย ถ้าพูดในชุดโคมไฟเนี่ย มีลักษณะแบบเดียวกันนะครับ เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี ที่เขาชูโรงของเขาอยู่แล้ว อันนี้มีเหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นะครับ ซึ่งทาง Ford เองเขาก็ให้ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp เนี่ยเป็นไฟที่เอาไว้ส่องสว่างให้แสงเจิดจ้าในตอนที่เปิดไฟสูงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็จะมีไฟเป็น Super Bright แอล อี ดี นะครับ เพิ่มขึ้นมาฝั่งละ สาม หลอดด้วยกันนะครับ ตัวนี้จะเอาไว้ใช้งานควบคู่กับเวลาเปิดไฟสูงนั่นเองนะครับ ที่จะทำให้แสงมันช่างจ้าซะเหลือเกินนะฮะ จ้ามากขึ้นจากเดิมกว่า Wildtrak นั่นเองนะครับ
มันจ้าซะเหลือเกิน แม่แสงไฟมันแทงเข้าไปในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด
และสิ่งต่อมานะครับ สังเกตว่าเขาจะเน้นเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนที่เคยเป็นสีดำด้าน หรือว่าเป็นสีเทาๆเนี่ย ในส่วนของ Wildtrak ทั้งหมดนะครับ จะถูกเปลี่ยนเป็นสีดำเงาแทบทั้งหมดเลย มีส่วนไหนบ้างก็คือซุ้มบังโคลนนะฮะ ซุ้มบังโคลนซุ้มล้อ ตรงนี้ของ Stormtrak ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ชุดครอบกระจกมองข้างนะครับ ของ Wildtrak จะเป็นสีเทาดำ แต่สำหรับ Stormtrak แล้วก็จะเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับ ล้อแม็กในส่วนของ Wildtrak จะลงเป็นสีเทาดำ แต่ว่าของ Ranger Stormtrak จะเปลี่ยนแม็กขนาดใหม่นะฮะ เป็น ยี่สิบ นิ้วเลยทีเดียว ก็คือขนาดวงล้อเท่ากันกับทาง Everest นะครับ ซึ่งจะเป็นสีดำเงาและมีการตกแต่งแซมด้วยแถบสีแดงหนึ่งช่องนะครับ ก็ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โดยประกบยาง สองห้าห้าทับห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ซึ่งเป็นวงล้อ ยี่สิบ นิ้วนั่นเองครับ แต่ว่า Ranger Wildtrak นั้นจะเป็นวงล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วอยู่นั่นเอง และพร้อมกันนี้ก็ยังมีการตกแต่งด้วยสติกเกอร์นะครับ รอบคันเลยเป็นแถบริ้วๆแนวเฉียงนะครับ สีดำเป็นแนวสติกเกอร์ที่ทำให้ดูโฉบเฉี่ยว และก็ดูแตกต่างจาก Wildtrak อย่างชัดเจนนั่นเอง และพร้อมกันนี้ก็ยังมีสิ่งที่แตกต่างอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ Badge Logo Stormtrak นะครับ ซึ่งจากเดิมจะเป็น Wildtrak ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น Stormtrak เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีโลโก้ด้านหน้านะฮะคำว่า Ranger ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้สีดำเงานะครับ เป็น Badge นูนขึ้นมาติดระยะห่างเรียงกันเท่าๆกันนะครับ เป็นคำว่า Ranger ที่ขอบฝากระโปรงด้านหน้านั่นเอง ในส่วนของ Ranger จะไม่มีนะครับในส่วนนี้ และก็ด้านหลังนะครับ ตรงกันชนด้านท้ายจากชายด้านล่างมองขึ้นมาเนี่ยถ้าเป็น Ranger Wildtrak จะมีการทำสีเป็นสีเทาดำนะครับ แต่ว่าทางฝั่ง Ranger Stormtrak เนี่ยก็จะเป็นชายกันชนด้านล่างสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับ ก็ส่วนไหนที่เคยเป็นสีเทาอย่างที่บอกก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำเงาแทบทั้งหมดเลย เพื่อให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ทาง Ford เองภูมิใจนำเสนอนั่นก็คือ Sport Bar นะฮะ Sport Bar ในรุ่นของ Stormtrak นั้นจะแตกต่างจาก Ranger Wildtrak ค่อนข้างชัดเจนนะครับ โดยมีความอเนกประสงค์มากขึ้น มีการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้น มีการตกแต่งด้วยสีดำนะครับ โดย Sport Bar ของเขาสามารถเลื่อนปรับระยะได้ใกล้ๆนะครับ สามารถเลื่อนไม่ให้ fix อยู่ตำแหน่งเดิมเหมือนกับ Wildtrak นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่นึกถึงผู้ใช้งานเป็นหลักนะฮะ ให้เกิดประโยชน์ใช้งานสูงสุดในการใช้ Sport Bar นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ อาจจะเป็นผู้นำเทรนด์ในเรื่องของ Sport Bar เลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวอนาคตอาจจะมีเจ้าอื่นๆตามมานะฮะ เพราะว่าผมมองแล้วเห็นประโยชน์ของมันเยอะแยะเลยนะครับ และพร้อมกันนี้ยังมีคานที่สามารถพับเก็บแล้วก็ยกขึ้นมาตั้งได้นะครับ เพื่อที่จะใช้รับกันกับที่แร็กหลังคาด้านหน้านะฮะ ให้สามารถพ่วงหรือว่าบรรทุกของในแนวยาวเนี่ยรับกันพอดีนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ใช้สอยแล้วก็มีการออกแบบอย่างพิถีพิถันนะครับ ดูลงตัวแล้วก็ดูน่าใช้งานมากๆเลยทีเดียว ถือว่ามีความตั้งใจในการคิดค้นและก็การออกแบบมาเป็นอย่างดี และสิ่งที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือแร็กราวหลังคานะครับ ด้านบน ตัวนี้ก็มีการตกแต่งด้วยสีดำเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ยังมีคานของแร็กราวหลังคาสามารถยืดออกแล้วก็พับเก็บได้นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวคานสามารถเอามาประกบขวางกันได้ เพื่อที่จะเป็นคานในการรับน้ำหนักบรรทุกของได้อเนกประสงค์ยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็คือมีคานออกมากางได้ แล้วก็สามารถพับเก็บได้เพื่อลดความเกะกะ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่คิดออกมาได้น่าทึ่งมากเลยนะฮะ ไม่คิดว่าเขาจะคิดค้นและก็ใส่ใจรายละเอียดเหล่านี้มาเพื่อการบรรทุก มากๆเลย ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าทึ่งสำหรับ Ford นะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่เลยก็ว่าได้ มันอาจจะมองดูง่ายๆ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกที่คิดแบบนี้ออกมา ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากเลยนะครับ และนอกจากนี้เราก้าวเข้าไปดูภายในนะครับ สิ่งที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือเกียร์นะฮะ อย่างที่บอกไปว่าทาง Ford Ranger Wildtrak นั้นเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับ ยังได้เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดในแบบเดิมอยู่นะฮะ แต่พอมาในตัว Ranger Stormtrak นั้นก็ได้ชุดเกียร์แบบเดียวกันกับทาง Everest นะครับ ก็คือเป็นเกียร์ Electronic Shifter สิบ สปีดนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ จอเรือนไมล์ของทาง Ford Ranger Stormtrak เนี่ยก็ยังมีขนาดใหม่นะฮะ ก็คือ สิบสองจุดสี่ นิ้ว ซึ่งเป็นขนาดเดียวกันกับทาง Ford Ranger Raptor เลยนะครับ ซึ่งทาง Ford Ranger Wildtrak นั้นเป็นจอสีขนาดเพียง แปด นิ้วเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเล็กกว่าตัว Ranger Stormtrak เป็นอย่างมากเลย ซึ่งกราฟิกต่างๆนะครับของ Ranger Stormtrak เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นกราฟิกที่ใช้ใน Ranger Raptor ด้วยเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทาง Stormtrak นั้นให้มาเหนือกว่าทาง Ranger Wildtrak นั่นเอง และมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ก็คือจอแสดงผลของเครื่องเล่นมัลติมีเดียนะครับ ซึ่งทาง Ranger Wildtrak นั้นมีกราฟิกที่แตกต่างกันกับทาง Stormtrak นะครับ โดยที่ Stormtrak นั้นมีการแก้ลักษณะของ ยู ไอ ต่างๆ เป็นแบบใหม่นะฮะ ซึ่งถ้าดูเทียบกันจริงๆแล้วตัว ยู ไอ หรือว่าการแสดงผลของ Ranger Stormtrak นั้นจะค่อนข้างแตกต่างนะครับ แต่ว่าขนาดเนี่ยเป็น สิบสอง นิ้วเท่ากันนะครับ ก็คือแตกต่างกันแค่การแสดงผลหรือว่า ยู ไอ นั้นที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะฮะ และอีกข้อหนึ่งก็คือเบาะนั่งเบาะหนังนะฮะ เบาะหนังมีการออกแบบการปักลวดลายที่แตกต่างกันออกไปนะครับ โดย Ranger Stormtrak นั้นก็จะปักชื่อว่า Stormtrak เข้าไปนะครับ เป็นแถบสีส้มที่ตกแต่งก็จะมีแถบสีส้มที่คาดกลางในช่วงเบาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหน้าแล้วก็เบาะหลังเนี่ยก็จะมีแถบสีส้มคาดขวางอยู่นะฮะตามแนวโค้งของเบาะ ซึ่งในส่วนของ Ranger Wildtrak นั้นจะมีการปักเป็น Wildtrak แล้วก็จะปักด้วยด้ายสีส้ม แล้วก็จะมีแถบคาดกลางแนวตรงลงมา ซึ่งทาง Ranger Stormtrak นั้นไม่ได้ตกแต่งลักษณะนี้ก็เรียกว่าเบาะนั้นมีการปักแล้วก็มีการตกแต่งที่แตกต่างกันนั่นเอง และในอีกส่วนหนึ่งที่ดูแตกต่างกันชัดเจนก็คือตัวคอนโซลด้านหน้านะครับ มีการตกแต่งแถบด้านหน้าที่เป็นสีเทาในตัว Ranger Wildtrak นั้นนะครับ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำเงาแล้วนะฮะ แล้วก็ติดโลโก้เป็น Stormtrak แทนนั่นเอง ก็จะทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะฮะ แตกต่างชัดเจนเลย และในส่วนข้อสุดท้ายนะครับที่เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนก็คือในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะครับ จะมีฟังก์ชันที่เพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คือระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจอดเข้าซองหรือว่าการจอดเทียบข้าง ในส่วนนี้ใน Ranger Wildtrak ไม่มีนะครับ ซึ่งจะไปมีใน Ford Everest แทน แต่ว่า Ranger Stormtrak นั้นได้เพิ่มในจุดนี้เข้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาวก Ford บางคนก็อาจจะแทบอยากจะขาย Ranger Wildtrak ทิ้ง แล้วก็มาเปลี่ยนเอา Ranger Stormtrak แทนก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแค่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จะมองว่ามากก็มาก จะมองว่าน้อยก็น้อยนะฮะ แต่สิ่งที่ได้มาเนี่ยผมเรียกได้ว่าคุ้มค่าเอามากๆนะครับ ให้มาแบบไม่ไว้หน้ากันเลยทีเดียว สำหรับใครมีเงินที่พร้อมอยู่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคงไม่เลือก Ranger Wildtrak แล้วนะฮะ คงจะกระโดดไปใช้ Ranger Stormtrak กันอย่างไม่ลังเลเลยทีเดียว ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่า Ford Ranger Stormtrak นั้นให้อะไรมาที่แตกต่างกันกับ Ranger Wildtrak นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราก็ได้รวบรวมข้อมูลมาให้ท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจกันนะครับ ก็ไม่ต้องเสียดายไปนะครับสำหรับใครที่เพิ่งซื้อ Wildtrak ไป ก็อนาคตก็คงมีการปรับเปลี่ยน แล้วก็กระตุ้นการขายด้วยเทคนิคแบบนี้ไปอีกเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับ ใครซื้อก่อนเท่ก่อนนะฮะ ไม่ต้องเสียใจไปสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการเปรียบเทียบรถยนต์ในรุ่นต่างๆ และคลิปใหม่ๆก่อนใคร อย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดติดตาม แล้วที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนในการลงคลิปใหม่ๆถัดๆไป